ที่เราทานไปนั่นเนี่ยจะกินรีวิวนะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามากิน
มามา
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นป้าน้อยนะคะ
ตามกระแสอยู่ ไม่ได้มามาไว้ตรงที่อย่างนั้น
วันนี้เราสั่ง
จ้ะ เออเดี๋ยวนอนด้วยกัน
หมี่เหลืองลูกชิ้นเนื้อเปื่อยพิเศษไปนะคะ
นี่ เดี๋ยวตัวไทยนะก็
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
จ้าป้า รู้แต่ไปฟังน้อย
เนื้อตุ๋นนะ
จ้า
ลูกมีน้อย
เลย
เปิดทุกวันนะคะหยุดวันจันทร์นะคะ
ทุกวัน อ่า
พี่กัดตรงไหนเจ้ามา
พี่กัดแม่จะไปได้พักมุดลงไปได้นะ แค่นี้นะ
ค่ะ
พี่กัดมันก็น่าถือปิ้งเนี่ยแม่แม่น้องคนถือรีวิวแม่คนตามกระแสครับ
อืม
คนแม่น้องไม่หัก มาใส่กระเทียมสิ
ได้ ค่ะ
ดูสิ
อันนี้ไม่ผักนะคะอุ้ยอยากตักมันเต็มค่ะ
อืมอืม เอา โอ้ตัวตัวปั่นเอากระเทียมมาได้ต่ำนะตัวแขนมันก็แจ้
จ้ะ อันนี้ชามละเท่าไหร่คะเนี่ย
ห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทนะคะพิเศษนะคะถ้าธรรมดานี่กี่บาท
เต็มเลยจ้าไม่หัก สี่สิบมันหนักแม่
ธรรมดาสี่สิบธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบบาท
นี่ตัว อันนี้มันไม่ผักนะครับเนี่ยมันเดินดูคนนี่
อันนี้ไม่ผักนะคะ
เดี๋ยวไปใช้ลองสองข้อ ไม่
พิกัดนะคะอำเภอเด่นชัยนะคะ เข้าซอยอะไรนะ
ไม่ใช่
เข้าซอยร้านยำยอดแซ่บมาค่ะตรงมาเรื่อยๆนะคะ
ว่า อาหาร
แล้วก็เป็นแยกตัววายแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ จะมีป้ายติดกำแพงนะคะก๋วยเตี๋ยวเจ๊น้อยนะคะ
เรื่องไหนนะจ๊ะ ไปไปที่ไหนนี่ ปินก็มาหายแม่ที่ไหน ตอนนี้ใส่ผักนะ
อันนี้ใส่ผักนะคะ ชามละห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะ ค่ะ
เอาสิ
บรรยากาศภายในร้านนะคะ มีโต๊ะมีเก้าอี้นั่งเยอะแยะนะคะ น้ำดื่มนะคะ มีโต๊ะนะคะ หยุดทุกวันจันทร์เมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะ เกาเหลามีน้ำตกน้ำใสนะคะ เปิดแปดโมงครึ่งนะคะ ปิดบ่ายสองครึ่งนะคะ น้ำดื่มบริการตนเองนะคะ เครื่องปรุงนะคะ อันนี้เราก็ปรุงเสร็จแล้วนะคะ